อ่ะไอพลอย ไอพลอย อะไรอ่ะ ผัดผัดผักเปล่า
ครับดูความสวยงามนะครับท่วงท่าการเต้นของทุกคนนะครับ โอ้โหดูนะครับมาครับ โอ้โห มาครับดูการใส่เอวนะครับ
เอาครับดูจับตาดูหัวชมพูดีๆครับจับตาดูหัวชมพูดีๆครับ
โอ้โห โอ้โห หัวชมพูนี่นะครับใครไม่รู้จักนะครับน้องเขาชื่อเล่นชื่อไนซ์นะครับเพราะว่าตอนเด็กๆหน้าตาน้องเขาน่ารักมากเลยนะครับ แต่ดูหน้าตาตอนนี้แล้วน่าจะตั้งชื่อว่าเน่ามากกว่านะครับตอนนี้ ต่อนะครับต่อไปนะครับเป็นน้องพลอยยุนนะครับจากนักศึกษาสัมพันธ์คนพบนะครับ
ขอไข่นะครับขอไข่นะครับ
เอาดูนะครับ นะครับท่วงท่าการเต้นทุกอย่างนะครับแสดงถึงการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับ
ทุกคนต่างเหลือบดูกันและกันนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเราเต้นถูกนะครับซ้อมมาเป็นอย่างดี
ด้วยความสามัคคีนะครับ
เอาคนที่สามนะครับบวยบวยนะครับบวยย่อหญิงบวยย่อหญิง
อ่าน้องบ๊วยยอหญิงนะครับก็ชื่อนะครับบ๊วยนะครับแต่ว่าหน้าตาระดับท็อปของคณะนะครับ ต่อไป โห ต่อไปนะครับเป็นโควต้า จากปากใต้นะครับน้องยาชอช อ่านะครับคนต่อไปนะครับที่เห็นนะครับอ้าวชิบหาย ตัดเพลงเลยนะครับ
ไม่รอให้เผาก่อนเลยนะครับ เอาขอเสียงปรบมือให้กับชุดแรกนะครับชุดแรกนะครับ
ขอเสียงปรบมือเลยครับรีบกลับไปทานข้าวเลยครับน้องครับอ่ะ
ครับผม อายแทนฮะอายแทนยังยังยังไม่หมดครับยังไม่หมด
อ๋อยังไม่หมดเหรอครับ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
เฮ้ยเยอะขนาดนั้นเชียวอ่ะ
คือตัดเพลงมาเนียนมากนะครับเว้นประมาณสิบวิ